สวัสดีครับ ผมอาจารย์จีรพัชน์ จิรปรัชญากรณ์หมอดูมินี่นะครับ ชื่อเล่นว่าอาจารย์เอ็มครับ ก็วันนี้นะครับอาจารย์ก็มีเรื่องเล่าประวัติเมื่อตอนวัยเด็กๆที่อาจารย์เนี่ย เคยผ่านนะครับในการประกวดร้องเพลงเกี่ยวกับพวกภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นแนวอนิเมะเซนไตนะครับ ก็จะมาเล่านะครับ ก็อาจารย์เริ่มต้นมาก็เริ่มฝึกก็ประมาณสัก 17-18 ปีนะครับ ก็ฝึกมา แล้วก็ในช่วงนั้นก็นอกจากฝึกแล้วก็อาจจะมีการประกวด บ้างในระดับหนึ่งครับ ก็มีแพ้บ้างชนะบ้างนะครับ ก็ จะมีชนะหลักๆอยู่2เวทีครับ ก็ เวทีหนึ่งได้ที่1ครับ อีกเวทีหนึ่งได้รองอันดับ1ครับ ส่วนเพลงที่อาจารย์ชนะร้องก็คือเป็นเพลงของคิวเรนเจอร์ครับโคเรเซนไตเบเรียเซนไตขบวนการหนึ่งครับ ก็ประวัติที่เคยผ่านมาก็จะคร่าวๆประมาณนี้ครับ ส่วนตอนนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ